ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พบกับครูดาด้ากันอีกแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ มาทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียนกันไปก่อนนะคะ นักเรียนคิดว่าพืชต้องการอะไรในการเจริญเติบโตบ้างนะ จากที่เราได้เรียนกันไปในสัปดาห์ที่แล้ว ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชที่เราได้เรียนกันที่ผ่านมา ก็ได้แก่ แสง น้ำ อากาศ และธาตุอาหารนั่นเองค่ะ และวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยค่ะเด็กๆ ในเนื้อหาเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของพืช เอ ว่าแต่นักเรียนทราบกันไหมคะ ว่าพืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตที่ใดได้บ้างนะ ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆ ส่วนใหญ่เราก็จะพบว่าพืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดินใช่ไหมล่ะคะ อย่างเช่นต้นอะไรบ้างคะ ที่สามารถโตได้ในพื้นดิน วันนี้ครูมีรูปภาพตัวอย่างต้นไม้มาให้นักเรียนดูกันด้วยค่ะ อย่างเช่น ต้นมะม่วง ภาพแรกเลยค่ะ ต้นมะพร้าว ต้นมะละกอค่ะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีบนพื้นดิน นอกจากนั้นยังมีต้นเข็ม ต้นกุหลาบ และต้นผักคะน้าด้วยนะคะ นักเรียนเคยเห็นพืชชนิดนี้ในชีวิตประจำวันไหมคะ นอกจากพืชจะสามารถเจริญเติบโตบนดินได้แล้ว เราก็พบว่าบางชนิดสามารถเจริญเติบโตได้ดีในน้ำใช่ไหมล่ะคะนักเรียน นักเรียนรู้จักพืชน้ำอะไรกันบ้างคะ รู้จักพืชน้ำที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างวันนี้หรือเปล่า อย่างเช่น ผักตบชวา บัว จอก แหน หรือสาหร่ายค่ะนักเรียน พืชเหล่านี้อาศัยอยู่ในน้ำและสามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำนะคะ นักเรียนเคยเห็นพืชเหล่านี้กันบ้างไหมคะ นอกจากพืชจะสามารถเจริญเติบโตได้บนดินและในน้ำแล้ว พืชบางชนิดยังสามารถเจริญเติบโตได้บนต้นไม้อื่นด้วยนะคะนักเรียน อย่างเช่น กล้วยไม้นั่นเองค่ะ นักเรียนเคยเห็นกล้วยไม้กันไหมคะ จะเห็นว่ากล้วยไม้บางชนิดก็เกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่ต้นอื่นๆค่ะ หรือกาฝากค่ะนักเรียน แต่เอ๊ะ กาฝากคืออะไรกันนะ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาอ่านความหมายของกาฝากไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน หรือถ้านักเรียนอยากอ่านด้วยตัวเอง นักเรียนก็สามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วอ่านด้วยตัวเองได้เลยนะคะ หรือจะอ่านไปพร้อมกับครูก็ได้ค่ะ มาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ กาฝาก หมายถึง พืชที่ดำรงชีวิตอยู่บนต้นไม้อื่น โดยอาศัยเกาะ ดูด น้ำและธาตุอาหาร หรือสารอาหารที่สังเคราะห์แล้วจากต้นไม้ที่อาศัย และจะเรียกชื่อกาฝากตามชนิดต้นไม้ที่พบ เช่น กาฝากมะม่วง กาฝากมะขาม เห็นไหมคะนักเรียน เป็นกาฝากนี่ดีจังเลยนะคะ ไปเกาะอยู่บนต้นไม้อื่น แล้วยังสามารถดูดน้ำหรือธาตุอาหารที่ต้นไม้อื่นๆ สร้างขึ้นได้ด้วยล่ะค่ะนักเรียน และจากที่เราเคยเรียนกันไปแล้วว่าพืชต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างในการเจริญเติบโตและดำรงชีวิต เช่น น้ำ แสง อากาศ ธาตุอาหาร แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าพืชแต่ละชนิดมีขั้นตอนการเจริญเติบโตอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ขั้นตอนการเจริญเติบโตของพืช เรามารู้จักส่วนประกอบของเมล็ดกันก่อนนะคะ นักเรียนสังเกตดูภาพเมล็ดที่ครูนำมาให้ดูกันค่ะ มีอยู่สองภาพค่ะนักเรียน คือเมล็ดที่เห็นลักษณะภายนอก และเมล็ดที่นำมาผ่าแบ่งครึ่งให้เห็นลักษณะภายในค่ะ เมล็ดจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ดูภาพแรกก่อนค่ะ ที่เห็นลักษณะภายนอก นักเรียนเห็นลูกศรที่ชี้ไปขอบๆของเมล็ดไหมคะ ส่วนนั้นจะเรียกว่าเปลือกหุ้มเมล็ดค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดมีไว้ป้องกันอันตรายให้กับเมล็ดนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูในส่วนที่สองค่ะ นักเรียนดูภาพเมล็ดที่โดนแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ จะสังเกตเห็นบริเวณต้นเล็กๆนั้น ตรงนั้นเราเรียกว่าต้นอ่อนค่ะนักเรียน ส่วนบริเวณอื่นๆที่กินพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมล็ด บริเวณนั้นเป็นอาหารที่เมล็ดสะสมไว้สำหรับการเจริญเติบโตของต้นอ่อน เวลานำเมล็ดไปปลูกนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อเมล็ดได้รับน้ำและอุณหภูมิที่พอเหมาะ ก็จะเกิดการงอกค่ะนักเรียน สิ่งที่งอกออกมาลำดับแรกเลย ก็คือรากนะคะ โดยรากจะงอกลงสู่พื้นดินค่ะ และส่วนที่เป็นลำต้นหรือว่าต้นอ่อน ก็จะงอกขึ้นสู่อากาศค่ะนักเรียน ก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าต้นอ่อนนั่นเองค่ะ เมื่อต้นอ่อนเกิดการงอก ก็จะมีใบเกิดขึ้น โดยใบที่เกิดลำดับแรก เราจะเรียกว่าใบเลี้ยงนะคะ และเมื่อเราดูแลต้นอ่อนไปเรื่อยๆ ใบแท้ก็จะเกิดขึ้นค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปจากต้นอ่อนก็จะเกิดเป็นต้นเต็มใบค่ะนักเรียน มีกิ่งก้านใบเกิดขึ้นครบสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเป็นต้นโตเต็มวัยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีดอกเกิดขึ้นค่ะ ดอกเป็นส่วนที่ใช้ในการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ เมื่อดอกทำการสืบพันธุ์เรียบร้อย ก็จะเกิดเป็นผลนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดนะคะ เราสามารถนำเมล็ดไปปลูกต่อแล้วเกิดเป็นต้นใหม่ได้ค่ะนักเรียน เรามาอ่านขั้นตอนการเจริญเติบโตของพืชอีกครั้งไปพร้อมๆกันค่ะนักเรียน ขณะที่ต้นอ่อนเจริญเติบโต จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือ มีลำต้น แตกกิ่งก้าน มีใบมากขึ้น ลำต้นสูงและใหญ่ขึ้น เมื่อพืชเจริญเติบโตเต็มที่ จะมีดอกและมีผล ภายในผลมีเมล็ด พืชจะเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ดี ย่อมต้องการสิ่งแวดล้อม ที่จะช่วยสร้างให้เกิดการเจริญเติบโต นักเรียนสังเกตดูภาพต้นถั่วด้านล่างสิคะ จากต้นเล็กๆ มีการงอกและค่อยๆมีใบ เกิดเป็นดอกจนเกิดเป็นผลของถั่วตามขั้นตอนการเจริญเติบโตของพืชเลยค่ะ การเจริญเติบโตของพืช นอกจากต้องอาศัยน้ำ แสง อากาศ และธาตุอาหารแล้ว ยังต้องอาศัยอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะคะนักเรียน ซึ่งเราจะสังเกตว่าเมล็ดงอกเป็นต้นใหม่ เมื่อได้รับน้ำและอากาศที่เหมาะสม พืชแต่ละชนิดก็สามารถเจริญเติบโตได้ในอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะคะนักเรียน พืชบางชนิดอาจจะชอบเกิดในบริเวณที่มีอากาศหนาว อย่างเช่นต้นแอปเปิลที่เป็นพืชเมืองหนาว หรือพืชบางชนิดก็ชอบขึ้นในบริเวณที่มีอากาศร้อน อย่างเช่นต้นกล้วยที่เป็นพืชเมืองร้อนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะเลือกปลูกพืชชนิดใด นักเรียนควรดูภูมิอากาศที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆด้วยนะคะนักเรียน สรุปแล้วจากที่เราได้เรียนมาทั้งหมด เรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช มีอะไรบ้างคะ ที่เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ ใช่แล้วค่ะนักเรียน สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้แก่ น้ำ น้ำจะช่วยในการสร้างอาหารของพืช และยังช่วยละลายธาตุอาหาร เพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชด้วยนะคะ อย่างที่สองก็คือแสงค่ะ แสงมีความจำเป็นต่อพืชมากเลยค่ะนักเรียน เพราะพืชต้องการใช้แสงเพื่อสร้างอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมาคืออากาศค่ะ พืชก็ต้องการหายใจเหมือนกันนะคะนักเรียน โดยใช้แก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจค่ะ และนอกจากนั้นยังใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับสร้างอาหารด้วยนะคะ พืชจะหายใจตลอดเวลาเหมือนกับคนเลยค่ะ ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะนักเรียน นอกจากนั้นยังมีธาตุอาหารค่ะ ซึ่งธาตุอาหารก็จะอยู่ในดินนั่นเองค่ะ ดินเป็นที่อาศัยของพืช ดินแต่ละแห่งมีส่วนประกอบของธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชแตกต่างกันนะคะ พืชจะเจริญเติบโตได้ดี ถ้าปลูกในดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆค่ะนักเรียน และอย่างสุดท้ายที่เป็นปัจจัยที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืช ก็คืออุณหภูมินั่นเองค่ะ พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิสูง หรือที่บริเวณที่มีอากาศร้อนนั่นเองค่ะ พืชบางชนิดก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ หรือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกปลูกพืชเนี่ย เราต้องดูด้วยนะคะ ว่าพืชชนิดนั้นชอบอากาศแบบไหน พืชในท้องถิ่นของเรามีหลายชนิดนะคะนักเรียน แต่ละชนิดเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่ต่างกัน พืชมีประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์มากๆเลยล่ะค่ะ จึงจำเป็นต้องมีการดูแลให้พืชเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยอาศัยน้ำ แสง อากาศ ธาตุอาหารในดิน นอกจากสิ่งที่กล่าวมาแล้ว ยังมีวิธีที่เราควรจะดูแลรักษาพืชของเราให้สามารถเจริญเติบโตได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการดูแลพืชก็อย่างเช่น การพรวนดิน การพรวนดินจะช่วยให้ดินร่วนซุยค่ะ อากาศและน้ำซึมผ่านได้ดี และรากมีการเจริญเติบโตดีค่ะ การกำจัดศัตรูพืช เช่น แมลงหรือวัชพืช ซึ่งก็คือพืชต่างๆที่ไม่ต้องการ เช่นหญ้าออกจากแปลงของพืชที่เราปลูกนั่นเองค่ะนักเรียน นอกจากนี้ก็ยังต้องมีการใส่ปุ๋ยเป็นครั้งคราว จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยค่ะนักเรียนสำหรับเรื่องที่ครูนำมาฝากกันในวันนี้ เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืช วันนี้ครูมีการบ้านเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ คือให้นักเรียนวาดภาพส่วนประกอบของเมล็ด พร้อมชี้บอกส่วนต่างๆของเมล็ดด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมอัดคลิปแนะนำภาพวาดของตัวเอง ส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ จะได้คะแนนเพิ่มด้วยค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ครูดาดาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง และคนในครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย